ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเป็น ความลำบากของประชาชนนะคะที่อยู่บนท้องถนนนะคะที่ต้องมา ต่อรถนะคะกลางเกาะกลางถนนนะคะเนี่ยค่ะบางคนบางท่านก็มีลูกอ่อนนะคะลูกเล็กนะคะก็ต้องพาลูกไปหาหมอนะคะก็ความลำบากตอนนี้นะคะ เห็นสภาพแล้วก็นะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะให้ภาพบรรยายไปเองนะคะเนี่ยค่ะต้องมายืนรอรถเมล์อยู่เกาะกลางถนนนะคะ สภาพน้ำในถนนรามอินทรานะคะตั้งแต่กิโลเมตรที่หนึ่งนะคะมาถึงประมาณเกือบ เกือบเกือบถึงซอยลาดปลาเค้าแล้วนะคะตอนนี้ <coughs> แต่เป็นที่น่าสังเกตนะคะกระสอบทรายนะคะที่ หายไปไหนเนี่ยค่ะมากั้นกระสอบทรายเรียงตั้งแต่กิโลเมตรที่หนึ่งนะคะ เป็นการเอามาเรียงเกาะป้องกันตัวของราบสิบเอ็ดนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชม แนวเป็นตลอดทางประมาณระยะทางสองกิโลเมตรเลยค่ะเนี่ยค่ะกระสอบทรายมองไปไกลๆก็เห็นเลยนะคะ กั้นตัวเองได้ดีมากเลยนะคะ แต่ว่าผู้เดือดร้อนคือประชาชน นะคะแต่ทหารนี่อยู่ในพื้นที่ที่แห้งสนิทนะคะเห็นปั่นจักรยานนะคะสะดวกสบาย นะคะแต่ว่าขับรถออกมาช่วยเหลือประชาชน นะคะข้างในก็เราไม่เห็นนะคะกำแพงมันกั้นอยู่นะคะ ตอนนี้ผู้ที่เดือดร้อนจริงๆคือประชาชนนะคะท่านผู้ชม ต้องยอมรับสภาพนะคะ
ยามสุขเขาสุขยามประชาชนทุกข์เขาก็
ค่ะ ก็สร้างภาพ
ก็
ค่ะ โอเค